ข้าขอเสียมารยาทล่วงเกินท่านละ เฮ้ย อย่าเฮ้ย อย่า อย่า ดีละงั้นลองนี่ มังกรทลายฟ้า อย่า เอา ใครเก่งกันเอาไม่ มังกรถล่มปัตตภี เอ้ย โอ้ หล่นมาได้ยังไงเนี่ย ปานแตกสนั่นเราเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเจ้าหนูโอ้ยโอ้ย ฝีมือเจ้าในช่างร้ายกาจนักเออข้าข้าข้าขอตัวก่อนแล้วกันข้ายอมแพ้เจ้าแล้ว อะไรของเขาเนี่ย ข้าทำสำเร็จแล้ว